ผิวน้ำเลยเนาะ โอเคอยู่อุ้ยกัดแล้ว กัดแล้วจังหวะนี้ กัดแล้วจังหวะนี้ วัดแน่นเปี้ย อืม เป็นไง เป็นไงครับอุ้ย ข้างขาวน้อยผมไม่ได้เปิดกล้องครับ เห็นไหมครับ โอ้ โห ตัวสวย นี่ฮะ สวยๆเลย เต็มปากเลย แหมโอเคครับ ฝากติดตามกันไปยาวๆเนาะ ไอ้ฉันนี่ไม่อยากจะคุย โอเคครับสวัสดีชาว ฟิชชิ่งThailan ทุกคนนะฮะสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับปลาช่อนข้างทางอีกคลิปหนึ่งเนาะ อ่าคลิปนี้อาจจะเสียงดังไปนิดนึงนะครับเพราะว่าผมมาตก อ่าติดถนนเนาะเป็นคลองเป็นห้วยยาวเข้าไปนู่นเนาะ บ้านผมเขาเรียกว่ามันเป็นห้วยเนาะ เดี๋ยว ยังไงคลิปนี้ อืมเสียงรถ อ่า เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ผมจะมาเล่นเป็นอ่า บาล็อก ทวินบาล็อกของหน้าหน้านิกอามันโดเนาะ เดี๋ยวยังไงผมฝากติดตามกันยาวๆครับหมายธรรมชาติเนาะผมไม่เคยใช้มาก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะลองกันยาวๆเลยครับผม โอ้โห สวยเลยอะ สวยแบบสวยเลยอะ อ่า น้ำใสเงี้ยว เรามาดูซิ ดูเขาตกคือง่ายแท้ อือหือ อืม กระโดดหนีเช โอ้ฟองขึ้นเลยฮะ ฟองขึ้นอย่างนี้กระโดนเด้ฟองขึ้นอย่างนี้กระโดนเด้ฮะ อืมเป็นไงครับ ตัวแรกของเหยื่อดำน้ำของนานิกอามันโด <laughs> โอเคครับ อันนี้อะไรนะค้างคาวค้างคาว นี่ใส่มินิเลย ค้างคาวเนาะ โอเค โอเคครับ โดนแล้วตัวแรก โดนค้างคาวจิ๋ว ตัวน้อย ก็กัดสองทีเนาะ แต่ว่าในกอบัวนั่นแหละ ทีหนึ่งกัดผมส่งไม่ทัน อันนี้กัดปึ๊ก เราฟองมันเยอะเนาะ ผมเลยส่งทัน ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเหยื่อ เหยื่อเหมือนแบบเขาเรียกเหยื่อดำน้ำประมาณเนี้ยเนาะ ผมไม่ค่อยได้เล่นเนาะ เพราะว่า อันนี้ก็เป็นการทดลองครั้งแรกของผม แต่ว่าก็โอเคครับ นับหนึ่งครับผม แตงแงว อืม มัวจะดูอะไรก็ไม่รู้ มีป่าอยู่พี่น้อง ทำไปเล่นไป มา เข้ามาข้างใน หลังจากที่มันกัดไปแล้วมันไม่ซ้ำเนาะเมื่อกี้ เก็บแว่นก่อนแป๊บนึง <sighs> เชิงหันใจแรง เฮ้ยการ์ด การ์ดเลยครับ การ์ดระวัดเลยครับ มา โอเคเหยื่อนันนิก อันนี้ไม้เดียวเลยฮะ สุดยอด เดี๋ยวก่อนเนาะ โอเค ไอ้จ้า โอ้สวย ทะลุเลยนะ โอ้โห ไอ้ฉันนี่ไม่อยากจะคุย นี่ โอเคนะครับหลังจากที่ย้ายหมายเมื่อกี้เนาะ เมื่อกี้มันกั้นไม่โดนก็เลยกระเทิบไม้ประมาณสี่สิบเมตร ก็เลยมาลองจั่วดูครับ ไม้แรกเลย โอ้ย เดี๋ยวก่อนดิ เอาวิวสวยๆไม้แรกเลยครับ ไม้แรกเหมือนมันขยับเหมือนมีอะไรขยับปุ๊บผมก็ชะลอเหยื่อ ชะลอแบบว่าจังหวะให้เหยื่อมันโรยลงอ่ะมันก็ใส่ปึ๊กผมก็ส่งแป๊บนึง ส่งประมาณไม่ถึงห้าวิครับผมก็ใส่เลยปัก นี่ฮะ สวยๆเลย เต็มปากเลย แหมโอเคครับ ฝากติดตามกันไปยาวๆเนาะ ไอ้ฉันนี่ไม่อยากจะคุย เอามา หลังจากที่โดนไปเมื่อกี้ก็ ทำให้กับผม มีกำลังใจขึ้นมาอีกเนาะ อย่างว่านะครับคนตกปลาเนาะ ถ้าปลากัดมั่งโดนมั่งไม่โดนมั่งมันยังมีกำลังใจตกนะ แต่ถ้าเงียบจ่อยเลยนี่โอ้มันก็ไม่ไหว ผมว่าน่าจะมี น่าจะมีตัว พอสมควรอยู่นะห้วยนี่ แถวบ้านผมก็มันก็เป็นคลองนะครับเขาเรียกห้วย ห้วยหนองคลองบึงอะ ไปยามไปมานี่อีกที อ่ากัด กัดแล้ววัดครับ อืม รอบแรกกัดไม่โดน อืม เป็นไงครับ โอ้ตัวน้อย อ๋อเล็กใหญ่นับหนึ่ง เอา สามแต้มเลยดิ โอเคครับ หลังจากที่ไปย่ำอีกแป๊บหนึ่ง โอ้ย โดนเนี่ยตัวที่สาม โอเคครับ ถุงก็ลืมออกมา อะไรก็ลืมออกมา บอกได้เลยว่าหวานเจี๊ยบ ผมไม่ได้เปิดกล้องครับ ตีไปใส่เลย โอ้ พังอยู่เนาะ โอ้ยอยู่อยู่ เห็นไหมครับ โอ้ โห ตัวสวย ไง โอ้ โอเคครับ มาทุกคน นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเนาะ แต่ไม่ได้เปิดกล้อง พอมันกัดแล้วถึงเปิดกล้องตกใจด้วยมันพันยาพันอะไรซาเซเลย ผมกลัวมันจะรุดไง ตัว โอ้ มาแล้ว ใหญ่ฮะ ไงฝากติดตามกันด้วยฮะยาวไว้ครับแล้วก็ ผิวน้ำเลยนะ โอเคอยู่คือกัดแล้ว กัดแล้วจังหวะนี้แล้วจังหวะนี้ วัดแน่นเปี้ย อืม เป็นไง เป็นไงครับอุ้ย ค้างคาวน้อย นี่ไง ค้างคาวน้อยเต็มปาก เฮ้ย เนี่ยฮะ อันตรายนะจะปลาไปนี่ เนี่ยฮะ ไส้ก็สวยอยู่นะฮะ ปลาช่อน ล่องสวน อันนี้เป็นปลาช่อนล่องสวนนะไม่ใช่ปลาช่อนลุยสวนนะ <laughs> นี่ครับสวยๆอีกหนึ่งแต้ม ตัวนี้กัดเป็นค้างคาวตัวเล็กเนาะ หนึ่งชุดมันจะมีตัวใหญ่กับตัวน้อยตัวใหญ่เป็นชื่อมันชื่อปลาแบด ส่วนตัวน้อยนี่เป็นค้างคาว อันนี้ผมใช้ตัวน้อยนะครับเนาะ เต็มปากฮะ โอเคเดี๋ยวหาตัวต่อไปครับ โอเคครับ นี่ก็ สำหรับวันนี้ก็พอได้ตัวเนาะแต่ค่อนข้างยากเนาะปลากัดเฉพาะตอนเช้าถึงเที่ยงตอนบ่ายได้มาเพิ่มแค่ตัวเดียวฮะเดี๋ยวยังไงฝากผลงาน คลิปนี้ไปด้วยแล้วกันครับปลาช่อนข้างทางเนาะเดี๋ยวเราไปดูผลงานปลารวมกับบ้านกันครับเพราะว่ากลับไปกินข้าวกับบ้านตอนเที่ยงเราออกมาใหม่ เดี๋ยวไปดูผลงานปลารวมกันครับ สวัสดีครับ ถึงบ้านแล้วลูกชายอยู่ไหน สวัสดีครับยัง
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ค่อยค่อยค่อย
ดูจะได้กล้วยเลี้ยไม่คืนเนาะจะต้องเนาะ ไปจะไปยะตองบ้านบ้าน
แม่ป้าล่ะ ทำยัง
อะไร
อ๋อ ปลาช่อนน้อย
เออบอ
เอาไปเถอะ มา เดี๋ยวเรามาดูผลงานปลารวม
พ่อ
ครับ
ทำไมโอ้ โห
โอ้โอ้เดี๋ยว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  เดี๋ยวลูก ผลงานปลารวม
ฮะ
เออ
ปลาอะไรอ่ะ ปลา
ปลาช่อนนี่ โอเคครับ เยี่ยม
แม่
โอเค
โอเค โอ้
โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะ
ไปเก้า
ฝากเป็นคลิปกำลังแรงใจกันด้วยครับบ๊ายบายอ่ะเด็กน้อยบ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย
บาย
ตัดเลย